สวัสดีครับชาว youtube.com ทุกท่านนะครับพบกับผม FIRSTHEP อีกเช่นเคย วันนี้จากตอนเดิมตอนที่แล้วที่ผมทำข้าวกล่อง อุ่นร้อนได้ตัวเองจากประเทศจีนไปนะครับ ก็มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ถามใน YouTube ของผมว่ามันมีอย่างอื่นไหมนอกจากข้าวกล่อง คือตอนแรกผมก็ไม่ทราบว่ามันมีอย่างอื่นไหมนะครับ แต่ว่า หลังจากที่ผมไปทำการค้นคว้าหาข้อมูลกับเพื่อนๆมา ก็ทราบว่ามันมีอย่างอื่นด้วยนะครับ นอกจากข้าวกล่อง แล้ววันนี้ที่ผมได้มาก็คือนี่เลย เป็นสุกี้แบบจีนนะครับสุกี้ ที่สามารถอุ่นร้อนได้ตัวเองนะครับ เป็นแบบกล่อง เอาไว้สำหรับพกพาไปทานที่ไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นปีนเขาหรือว่าจะออกไปข้างนอก หรือว่าผู้ประสบอุทกภัยทั้งหลายนะครับ ก็สามารถกินเจ้า สุกี้แบบนี้ได้นะครับ หรือจะเป็นข้าวกล่องแบบเดิมก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะเจ้าสุกี้กล่องแบบจีนกันนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้างเนี่ยผมขออนุญาตแกะก่อน แกะพลาสติกออก แล้วก็เปิดฝา ก็ข้างหลังกล่องก็จะมีวิธีการทำบอกนะครับ แล้วก็ ข้างในก็จะมีบอกอีกทีนะครับว่าทำยังไงจะต้องใช้ยังไงนะครับ ข้างในกล่อง อันนี้บอกไว้ก่อนว่ามันเป็นสุกี้แบบจีนนะสุกี้ของจีนกับไทยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรเหมือนกันเลย อารมณ์ประมาณว่า อารมณ์ประมาณสุกี้ของญี่ปุ่นน่ะกับไทยก็ไม่มีอะไรเหมือนกันเลย ในนี้ก็จะมีเป็นเส้นนะครับไส้กรอก อันนี้เป็นไข่นะครับ เหมือนเป็นไข่นกกระทานะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นพวก ผักต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นก้อนซุปน้ำแกงครับ ก็ทั้งหมดก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวมันมีข้างในอีกชั้นหนึ่งนะ เดี๋ยวผมเปิดออกก่อน มันมีทั้งหมด2ชั้น สำหรับชั้นนี้ก็คือเจ้าตัวนำความร้อนเหมือนเดิมนะครับ เราต้องเทน้ำลงไป ตามที่เขาบอกก็คือจะต้องเทน้ำลงไป1/3ของเจ้ากล่องนี้นะครับ แล้วค่อยใส่เจ้าแผ่นนี้ลงไป โอเค แล้วน้ำที่เราจะต้องเตรียมมี2อย่างนะครับ มีเป็นน้ำดื่ม น้ำกินที่จะใส่เป็นน้ำซุป น้ำแกงของเราในถ้วยนี้ กับน้ำอีกอันหนึ่งก็คือน้ำอะไรก็ได้ที่ไว้เทนำความร้อนแค่นั้นเอง โอเค เดี๋ยวเริ่มทำกันเลย ก็วิธีทำก็ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรมากอันดับแรกนะครับ เราก็ต้องเอาเครื่องทุกอย่างใส่ลงไปในนี้ให้หมดนะครับ โอเคนะครับ เราก็เอาเจ้าเครื่องปรุงใส่ลงไปข้างในกล่องนะครับ ก็เทใส่รวมกันเลย ไม่ต้องสนใจว่ามีอะไรบ้าง เอามันยัดลงไปในกล่องให้หมดแค่นั้นแหละฮะ เป็นเส้นนะครับ เป็นเส้นธรรมดาเนี่ยทั่วไปใส่ลงไป นี่ครับก็เป็นเส้น แล้วก็ใส่ไข่ค่อนข้างจะไม่น่ากินเท่าไหร่นะครับ เพราะมันเป็นแบบว่า เหมือนมันไข่สุกมาแล้วฮะ แล้วก็มาแพ็คเอาอากาศออก ผักที่เขาให้มานะครับ ก็จะมีมุมฉีกอยู่นี้เราก็ฉีกตามเลย แล้วก็เทใส่ลงไป ก็เอาไส้กรอกใส่ลงไป เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับ เขาบอกว่าให้เติมน้ำสุกหรือว่าน้ำที่เราจะกินนั่นเอง ใส่ลงไปครึ่งภาชนะนะครับ แล้วก็เทไปครึ่งภาชนะ พอเทเสร็จแล้วนะครับ เขาก็บอกว่า ให้เราเทน้ำดิบนะครับ หรือน้ำที่เราต้องการจะเอามาต้ม เป็นต้มกับตัวนำความร้อนนะครับ เทลงไป1/3ของถ้วยนี้นะครับ โอเคเราก็เทไป1/3เมื่อได้แล้วก็ให้เอาเจ้าแผ่น ทำความร้อนนี้ ใส่เข้าไปนะครับเติมน้ำเสร็จทำอะไรเสร็จปิดฝาเสร็จก็เราต้องเปิดรูนี้ขึ้นมานะครับรูตรงนี้นะครับให้ความร้อนมันระบายขึ้นมานะครับหลังจากนั้นในคู่มือเขาบอกว่าให้เรารอ15นาทีนะครับก็สามารถทานเจ้าสุกี้นี้ได้นะครับแล้วก็กล่องนี้นะครับสามารถเก็บความร้อนได้ถึง2ชั่วโมงขึ้นไปนะครับก็เดี๋ยว15นาทีหลังจากนี้เรามาดูหน้าตาครับว่าเป็นยังไง โอเคครับตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว15นาทีครับเดี๋ยวเราจะลองเปิดกล่องกันเลย โอ้ค่อนข้างจะร้อนนะครับต้องระวังนิดนึง นี่คือหน้าตาของสุกี้ของประเทศจีนนะครับ สุกี้แบบนี้จะเป็นสุกี้ของเฉิงตูนะครับเฉิงตูเป็นเมืองมณฑลหนึ่งของที่จีนนะครับก็จะเป็นกินสุกี้เผ็ดๆพวกนี้ครับก็จะมีน้ำมันพริกแล้วก็อะไรพวกนี้เรามาดูกันหน่อยว่า มันสุกหรือยังอุ้ยจริงๆมันก็สุกมาหมดแล้วนะครับนี่เส้นเมื่อกี้ทุกคนดู เส้นจากเส้นแข็งๆนะกลายเป็นเส้นนิ่มเรียบร้อยแล้วสามารถทานได้แล้วก็เดี๋ยว เรามาลองชิมกันนะครับว่ารสชาติเป็นไงโอเคครับเดี๋ยวก็จะมาลองชิมกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง สำหรับเจ้าสุกี้กล่องจากประเทศจีนนะครับเดี๋ยวผมเริ่มจาก อะไรจากเส้นก่อนแล้วกันเนาะจากเส้น จริงๆก็ที่ทุกคนเห็นเนี่ยเหมือนจะเผ็ดแบบเผ็ดมากๆจริงๆมันไม่เผ็ดมากนะครับจะเป็นรสชาติออกแบบว่าเผ็ดแบบชาๆลิ้นนะครับเขาเรียกว่าหม่าล่านะครับภาษาจีนหม่าล่าก็แปลว่าแบบ เป็นเผ็ดแบบชาๆนะเป็นพริกชนิดหนึ่งนะครับ มันก็จะออกทำให้ลิ้นชาๆเลยผมลองชิมก่อน ผมเคยไปเฉิงตูมาแล้วนะ ก็รสชาติประมาณนี้ครับแต่ว่าอาจจะไม่อร่อยเท่ากับ ที่เฉิงตูทำแบบให้เป็นสุกี้แบบเป็นหม้อนะครับแต่ว่ารสชาติถือว่า ใช้ได้นะครับคือไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีเลิศอะไรขนาดนั้นถือว่ากินได้นะครับ แล้วก็ต่อไปนี้ก็ไส้กรอกนะครับ ไส้กรอกเหมือนอารมณ์ประมาณลูกชิ้นปลาเลยอันเนี้ย กินเหมือนลูกชิ้นปลานิดๆแบบว่า ไส้กรอกบ้านเราอร่อยกว่าเยอะนะผมพูดจริงๆจากใจไส้กรอกบ้านเราอร่อยที่สุดแล้ว แล้วก็จะมีรากบัวนะครับ รากบัวก็ลองชิมหน่อย กรอบมากแต่ว่า ไม่มีอะไรรสชาติอะไรเลยเพราะว่าลิ้นชาไปหมดแล้ว แล้วก็เจ้ากล่องนี้ก็ยังจะร้อนอยู่นะครับ สามารถร้อนต่อไปได้2ชั่วโมงขึ้นไปนะครับเขาบอกมาตรงข้างๆกล่องนะกินอีกชิ้นนึงแล้วกันเนาะไข่ ที่พวกคุณเห็นในตอนต้น เป็นไข่นกกระทานะครับ นี่ จริงๆมันสุกมาแล้วแหละผมลองชิมหน่อย เค็มๆนะครับแล้วก็ เหมือนหมักซอสมาแล้วนะครับ รสชาติกำลังดีก็คลิปของผมก็ขอจบลงเพียงนี้นะครับสำหรับใครที่อยากดูคลิปอื่นๆของช่องผมนะครับก็ลืมไปที่ YouTube นะครับพิมพ์คำว่า FIRSTHEP นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตไปทานเจ้าสุกี้นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย